สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางสูตรหลานนะคะ ทุกคน โอ้ย ไม่ใช่ไอตัวเก่าจะตามสูตรนางจริงๆเลยค่ะ ไอสูตร 58 เนี่ยค่ะทุกคน ทวนให้อีกรอบนะคะ เรามาดูเด่นนะคะ เด่นไอ้นี่นะคะ นางคิดไอ้นี่ให้ค่ะ ลองดูนะคะ งวดแรกไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ เผื่อดูกันเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ งวดแรกเปิดตัวนะคะ นางคิดสูตรหลักสิบให้นะคะ แอดบอกว่ามันจะไปล่างได้ไหม ไอ้ 814 เนี่ย ไอ้ 8147 เนี่ย มันจะลงล่างไหมนะคะ มันจะหลุดไหม มันจะกอดคอกันมาไหม ถ้าอันนี้มันจะได้อัดบนนะคะ โอ้ย ทุกคน เฮ้ย อ้าว ถ้ามันมาล่างจริงๆ ก็แอดเห็นเลขแล้วนะคะ สูตรใดล่ะสิหลุดบาด <laughs> หนักกว่าเก่าอีกค่ะ ทำให้ตัวเองงงนะคะ ก็เลยถามนาง ก็เลยทำให้ดูนะคะ ทำให้ดู แอดว่า อุ้ย คือโอเค แต่ว่าแอดก็เลยเอามาอัดคลิปให้ FC ดูนะคะ นางทำให้แอดดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้บอกให้เอามาให้ FC ดูนะคะ แต่ว่าแอดอะก็เลย เฮ้ย เด่นล่างของนางนะคะ เด่นล่างของนางนะคะ แต่แอดสังเกตนะคะ แอดสังเกตเอาว่ามันเดินหลักสิบดีนะคะ แต่ว่ามันชอบกอดคอกันมาเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ตัวเจาะเก่านางก็มีโอกาสมา อันนี้เราวิเคราะห์กันดูนะคะ วิเคราะห์กันดูเฉยๆนะคะ ทุกคน ไม่ได้ทำให้แบบว่าสับสนหรือว่าอะไรนะคะ ก็แบบว่า หรือมันจะตามตูดเรา <laughs> หรือมันจะตามตูดเราคะทุกคน อีสูตรนี้ของนางนะคะ สวยๆ ด้วย แอดก็ชอบนะคะ แอดก็ชอบสูตรนี้ของนางนะคะ 058 เนี่ยนะคะ ตัววินนางนี่ 105874 นะคะ 105874 เนาะ อันนี้ก็นี่นะคะ มันไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ ไม่รู้สูตรไหนจะเข้านะคะ ดูเป็นงวดแรกค่ะ ดูเป็นแนวทางเป็นงวดแรกไปนะคะ ทุกคน ถ้ามันเข้านะคะ วันจันทร์เราค่อยจัดนะคะ วันจันทร์เราค่อยจัด ค่อยติด ค่อยตามนะคะ ค่อยไปนะคะ เพราะว่าเวลาเสียเงินมาก็ FC เสียเงินเนาะ ดูเป็นทิศเป็นทางเป็นแนวทางนะคะ พอแอดเห็นเลขล่างนางแล้วแอด เอ้า แล้วมันจะยังไงล่ะทีนี้นะคะ จับตาดูเด่นบนนะคะ เฮ้ย แสดงว่าอีวินตัวเก่านางนี่มีสิทธิ์มานะคะ เนี่ย 7841 นี่วินตัวเก่านางก็มี 7841 ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เห็นไหม วินตัวเก่าสูตรเก่านางนี่ 7841 ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะ 105874 นะคะ วื้อ เอามาดูกันนะคะ ทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของ FC นะคะ เวลาไม่คอยท่านะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ นางทำให้แอดดูเฉยๆนะคะ แอดถามว่ามันมีโอกาสจะมาล่างไหมนะคะ อี 8147 เนี่ยมันจะลงล่างไหมนะคะ สูตรชนกันไหมนะคะ อยากรู้สูตรเขานะคะ เรื่องของเรื่องนะคะ ให้เขาทำให้ดูนะคะ เอามันบอกว่าล่างบ่ เดี๋ยวทำให้ดู มันบอกว่าเด่นล่างบ่ ว่าซั่น ว่าซั่นเนาะ สูตรเด่นล่างว่าซั่น มันก็ส่งมาให้เนาะค่ะ แต่ว่านางส่งให้เป็นสูตรเด่นล่างนะคะ เด่นบนล่างหลักหน่วยหลักสิบ แต่ว่าแอดนะคะ แต่ว่าแอดอะ เห็นมันเดินหลักไอ้นี่ดีนะคะ หลักสิบดีนะคะแอดก็เลยจับเป็นหลักสิบซะเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะคะ ทุกคนแต่นางทำให้เป็นเด่นล่างนะคะ เด่นล่างหรือว่าแอดต้องเขียนอยู่บ่คะเด่นล่างนะคะ ฮะแต่ว่าเน้นไปที่ไอ้นี่บ่ค่ะหลักสิบล่างอย่างเงี้ยบ่ค่ะ เอาเขาทำเด่นล่างให้ดูนะคะ เด่นล่างนะคะทุกคนเด่นล่าง แต่ว่าแอดอะ สังเกตดีเกินไปค่ะ สังเกตดีเกินไปนะคะแอดก็เห็นมันเดินหลักสิบนะคะ เห็นมันเดินหลักสิบล่างเนาะเอ้าเราก็อยากระบุเจาะจงหลักนะคะ ปักหลักนะคะแอดก็เลยปักหลักเป็น10ล่างไปเลยนะคะ10ล่างไปเลยอ่ะดูเป็นทั้งเด่นล่างทั้ง10ล่างนี่แหละค่ะ01784เอ้าละบาทนี่ทุกคน01784ซึ่ง01784นี่เป็นวินเก่านางเลยนะคะบนกับล่างถ้าไม่หลุดนะคะ งวดแรกนะคะอย่าเพิ่งไปนะคะทุกคนงวดแรกดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะอ้าวเท่านี้มันก็มาสูตรเก่านางอีกนะคะโอ้บ่เป็นสูตรเก่าสิเขาบ่ค่ะโอ้วินไปหมดเลยนะคะ ทุกคนแต่นะคะแอดก็สังเกตอีกนะคะ สังเกตอีกนะคะ ว่ามันกอดคอกันมานะคะนี่เห็นไหม36นะคะเขาทำให้เป็นเด่นล่างแอดทำให้เป็นหลักสิบเนาะก็เลยแบบถ้าติ๊กเดี๋ยว FC จะนี่ก็เลยขีดเอาข้างล่างตรงนี้นะคะ36นี่มันกอดคอกันมา อันนี้ก็เป็น52นะคะกอดคอกันมา แต่ว่างวดนี้หลุดงวดนี้หลุดเข้าแค่เลขเด่นหลักสิบนะคะ เห็นบ่นี่มันเดินหลักสิบนะคะแอดก็เลยนี่นะคะ นี่เนาะงวดนี้เข้า96ล่างอีกนะคะ แต่ว่างวดนี้017นะคะ84ไม่รู้จะมาตัวไหน หรือจะมาแค่เด่นล่างหรือจะมา10ล่างบ่ค่ะดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ ถ้ามันเข้า10ล่างอีกเราเอามาทำ10ล่างนะคะสูตรนี้แอดถามว่าเด่นล่างตัวไหนแอดถามอย่างเงี้ยนะคะ เด่นล่างตัวไหนมันจะลงล่างไหม e 0 1 7 8 4เนี่ย อันนี้ก็784นะคะ ทุกคนไม่ใช่หวยจะมี7มี8มี4มี1จริงๆบ่ค่ะ บนล่างนะคะห่วยแล้ว306มันจะไปอยู่ไหนเนี่ยไอ้309อะไรที่นางให้อ่ะ369มันจะมายังไงทุกคนรอดูคืนนี้นะคะ เป็นงวดแรกนะคะ อ่ะนี่อันนี้นางให้5ตัวนะคะแอดบอกว่าทำมาเลย5ตัวก็ไม่เป็นนางบอกว่า5ตัวนะวสัน5ตัวนะวสัน4ตัวจับไม่ได้วสันเนาะเยอะหน่อยเพื่อโอ้เอามาโหลดของแอดเฮงอัน6หาง7หางหนูเนาะ ก็ลองดูนะคะเผื่อ FC ชอบนะคะ FC ชอบหวยถ้ามันมาจริงๆก็เลิศอยู่ด้วยค่ะทุกคนเด่นนางนะคะ เวลา เด่นนางอยากจะปังอยู่ด้วยค่ะ หลุดยากนะคะของนางถ้าได้หลุดก็ถ้าหลุดบนเนี่ยจะกอดคอกันมาล่างเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนเด่นบนของนางเห็นไหมถ้าหลุดบนนะคะ หลุดบนกอดคอกันมาล่างเลยนะคะ เนี่ยกอดคอกันมาล่างเลยนะคะ ถ้าหลุดบนเนาะลองดูนะคะ มันจะใช่ไหมนะคะ10นะคะ หลัก10นะคะแอดเห็น FC หาหลัก10เพราะว่าหลัก10แอดก็ไม่แม่นนะคะ มันก็ไปหลักร้อยบ้างนะคะ มันก็ออกตัวกลับนะคะ ออกตัวกลับเนาะรอดูนะคะ งวดนี้นะคะแอดจะยังไงแต่ถ้าชนกับแอดนะคะ ก็ชนกันอยู่ที่ 7890 7ชนกันอยู่ที่ 7801 นะคะ ถ้าชนกับแอดนะคะ หลัก 10 ของแอดนะคะ นี่ 10 ล่างแอดนะคะ 78901 นะคะ 10 ล่างแอดนะคะนี่ก็ชนกันอยู่ที่ อันนี้คือ 10 ล่างแอดแล้วก็ชนกันอยู่ที่เดี๋ยวติ๊กตัวชนไว้นะคะ 7801 เนาะชนกันอยู่ที่ 7801 นะคะ 7801 หรือว่ามันจะกอดคอกันมาบ่ค่ะกอดคอกันมาเลยล่ะอุ้ยถ้ากอดคอกันมานี่เลิศเลยเนี่ยค่ะทุกคน ระบุล่างด้วยวินแค่นี้นะวินให้มันไปหลักสิบนะคะ ถ้ามันมาหลักสิบนะคะทุกคน ให้ดูเป็นงวดแรกค่ะ ให้ดูเฉยๆนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันจะยังไงเพราะว่ามันปักหลักระบุหลักเลยนะคะ ถ้ามันมามันก็โอเคแหละค่ะ ทุกคนมันระบุหลักนะคะ FC จะได้แบบว่าไม่ต้องเปลืองเงินนะคะ ไม่ต้องเปลืองเงินกลับเนาะถ้ามันมาก็ตรงๆเลยนะคะนี่นะคะ เอาหลักสิบลองวางหลักสิบเลยค่ะ01784นะคะ ถ้า01784นะคะ เราก็ตัวนี้เลยนะคะ01784นะคะ ถ้าแบบไม่ศูนย์ดงศูนย์ดับอะไรทั้งสิ้นศูนย์มันเหลือแต่ศูนย์กับแอดไม่มี4นะคะ หลัก10แอดมีแต่เป็นหลักหน่วยนะคะ4นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็สังเกตหลักนี้นะคะนี่สังเกตนะคะ สังเกตแถวนี้นะคะ78นะคะ01เนาะที่ชนกันนะคะ ก็สังเกตนี่4แถวนี้นะคะ7801 อันนี้ก็คือเลขล่างของเรานะคะ ค่อยๆหาคัดออกมานะคะ คัดให้มันเหลือน้อยตัวที่สุดนะคะ ทุกคน ถ้ามันเข้าอีกนะคะ ถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะคะ25เอ้ยเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่หลายคู่เนี่ยไม่หลุดนะคะ ถ้ามันจะมีในนี้จริง ๆนะคะ ถือว่าจะเป็นประโยชน์กับเรามากเลยนะคะ เราจะค่อยๆคัดเลขที่มันเด่นสุดๆออกมานะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะนี่นะคะแคปเลยนะคะ ทุกคน 01784 นะคะสำหรับเสียงดังฟังชัดไหมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางหลานนะคะ มันชนกันเลยนะคะ1784อ้าวอีหยังเนาะบาดตายบัวแอดเล่งบนไว้แล้วค่ะ1784เอาแบ่งกันค่ะ มันมีตั้ง4ตัวนะคะ แบ่งกันคนละตัวนะคะ ผู้ใดสิไปบนไปล่างค่ะ แบ่งกันนะคะ7841นี่ชนทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีจ้า